อัลลอฮ์ให้เราอยู่บนโลกนี้ไม่เกินร้อยปี คิดดูนะอัลลอฮ์เมตตาขนาดไหน สมมุตินะ มีคนมาบอกเราว่า ผมจะให้คุณทำงานหนึ่งชิ้น งานนี่หนักมาก แต่ไม่เกินความสามารถ ผมให้คุณทำแค่วันเดียวเท่านั้นแหละวันเดียวพอเลยนะ ตลอดชีวิตอีกร้อยปีที่เหลือ คุณจะเอาอะไรผมจะให้หมดเลย จะยอมไหมวันเดียวนั่นแหละ ยังไงก็ต้องยอมวันเดียวไง หนักยังไงก็ต้องยอม เพราะอะไร เพราะวันเดียวแต่อีกร้อยปีที่เหลือเขาการันตีเลยนะร้อยปีเลยนะเขาให้ชีวิตคุณได้ร้อยปีเลย ที่เหลือร้อยปี คุณอยากได้อะไรให้หมดเลย ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น อยากได้อะไรจะให้หมดเลย เนี่ยแหละแน่นอนใครที่ฉลาดเนี่ยเขาไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้ว แล้วเขาจะไม่เจาะแจ๊ะโอ้วันเดียวมันลำบากไหมก็นั่นแหละลำบากจริงไงเขาบอกว่าลำบากไง แต่ลำบากไม่เกินความสามารถใช่ปะล่ะ เออ ก็